คือต้นไม้ต้นพริกนะคะที่อยู่ในกระถาง ที่ชำไว้คือรากเดินดีมาก ข้างในเป็นเศษหญ้ากับดินนะคะ
อ๋ออันนี้รองไว้
ร่วนซุยมากเลยนะคะ
อ่า
เป็นดินที่เราหาตาม พื้นที่เป็นหน้าดิน มาดูอันนี้นะคะก็ออกดอกแล้วที่อยู่ในกระถาง รากเขาเดินดีมากดูเป็นรูพรุนเลยค่ะ
เนี่ยราก นี่เป็นถุงขนมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่ารากเขาใหญ่แล้วโอ้เดินดีมากแล้วก็โตเร็วกว่านะคะ ที่อยู่ในกระถางนี่พร้อมออกเมล็ดแล้ว
อ๋อไอ
พร้อมออกเมล็ดแล้วค่ะเราปลูกด้วยเศษหญ้าหน้าดิน
ก็เหมือนน้าป๋อง
แต่ว่าอันนี้คือที่ปลูกลงดินนะคะ แกลนแล้วก็ ไม่โตไปเก็บเศษหญ้าที่ชื้นๆตามหน้าดินมานะคะ
จะยัง
เราจะเปลี่ยนให้3กระถางค่ะ อีกกระถางหนึ่งยังไม่พร้อมปลูกนะคะ นี่นะคะ เป็นพร้อมออกเมล็ดแล้วค่ะ อันนี้ไซส์ที่ปลูกในกระถางนะคะ กับไซส์ที่ลงดินค่ะจะต่างกันเยอะมากย้ายกระถางลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ โดยข้างล่างก็เป็นเศษหญ้า เดี๋ยวขุดหลุมซะหน่อย รากของต้นพริกต้นที่2นะคะ ที่โตดีแล้วก็พร้อมออกลูกค่ะ โอ้ ข้างในเป็น เศษหญ้าชื้นๆนะคะ ต้นที่4นะคะ เห็นไหมคะว่ารากเป็นรูพรุนแล้วก็โตได้ดีมากเลยนะคะ เราก็จะย้ายครบ4ต้นเลยค่ะ นี่คือกระถางใหม่นะคะ เป็นเศษหญ้าที่เราไปหามาได้